สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะไปไต้หวันค่ะ และครั้งนี้นะคะ พู่ก็บินกับสายการบิน China Airlines ค่ะทุกคน เดี๋ยวครั้งนี้จะพาทุกคนไปรีวิวสายการบิน China Airlines ทั้งขาไปและขากลับนะคะ เดี๋ยวว่าตอนนี้ค่ะ เราต้องรอเช็คอินก่อนนะคะ เพราะว่าถึงแม้จะเช็คอินออนไลน์มาแล้ว แต่แม่ต้องโหลด กระเป๋าค่ะ ก็เลยต้องรอแล้วตอนนี้แถวยาวมากค่ะทุกคน ดูค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศหลังจากเช็คอินบนเครื่องกันนะคะ นี่นะคะ
4 ชั่วโมง
ให้ดูความยาวของ China Airlines ค่ะ นี่ขนาดเราเช็คอินออนไลน์ไปแล้วนะคะ แต่ว่าแม่ต้อง drop กระเป๋าค่ะทุกคน <laughs> ก็เลยต้องต่อแถวยาวๆไปจ้ะ แล้วแถวไม่เคลื่อนเลยนะจ๊ะ นี่จ้ะ โอ้อลังการงานสร้างจริงๆสงสัยไปที่นู่นเดินเจอแต่คนไทยแน่นอน ก็สรุปว่าแถวปกติของ China Airlines เต็มนะคะ ก็คือมีเจ้าหน้าที่ของสนามบินค่ะ มาเรียกให้เรามาต่อแถวพิเศษนะคะ ก็คือแถวโซนนี้ค่ะ ก็คือบริการดีมากเลยก็เสร็จรวดเร็วค่ะ แล้วก็มีการเปลี่ยนเครื่องบินนะคะ จากเป็นลำใหม่แล้วก็ที่นั่งเป็น 333 ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่านะคะทุกคน ตอนนี้กำลังเดินเข้าเครื่องบินค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ Yeah, thank you. นี่นะคะ โซนหน้านี่ก็จะเป็นโซน น่าจะ business นะคะ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ เป็น 232ค่ะ ตอนนี้การจราจรติดขัดนะคะ แล้วก็จะผ่านมาเป็นโซน Economy นะคะ คนเยอะมากเลย ของเราน่าจะอยู่ข้างหลังเลยนะคะ 45 ยาวไป ยาวไป Thank you so much. Yeah นี่ที่เรานะคะ 45 จ้า เจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นเครื่องรุ่นใหม่นะคะ เป็นที่นั่งแบบ 333 ค่ะ นี่นะคะ ที่นั่งก็จะเป็นจอใหม่แบบนี้เนาะ ทัชสกรีนได้ Hello นะจ๊ะ นี่ตอนแรกหาช่อง USB ไม่เจอจ้ะ มันอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ แล้วตรงนี้ก็คือเป็นถาดรอง ทานข้าวอย่างนี้นะจ๊ะ แหม นี่ แล้วก็มีที่วางน้ำ นี่แล้วมีที่วางที่ปลั๊กอยู่ตรงนี้ด้วยจ้า แล้วก็แถมหูฟังด้วยนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็น pork curry rice นะคะ แล้วก็มีผลไม้ให้ขนมหวาน อันนี้เป็นคล้ายๆส้มตำค่ะ แล้วก็มีขนมปังนะคะ แล้วก็เลือกเป็นแอปเปิลค่ะ แล้วก็อีกอย่างที่มีให้ลองนะคะ ก็จะเป็น chicken rice ค่ะ แต่เราไม่ได้เอามานะคะ เดี๋ยวไปขอไปทานข้าวก่อนค่ะ ก็มีเมนูพิเศษด้วยนะคะ แต่อันนี้คุณพู่ซื้อมากินเองค่ะข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ วิธีเปิดนะคะ เอามือดันนะคะ พุทนะคะ ไม่หาตั้งนาน หาไม่เจอ แล้วก็ล็อกนะคะ นี่ห้องน้ำนะคะ ไอ้มีอะไรให้ด้วยเนี่ย มีแก้วน้ำให้ทิชชู่นะจ๊ะ ที่ทิ้งขยะ น้ำร้อนน้ำเย็นสบู่ให้ล้างมือจ้ะ นี่ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ ห้องน้ำของ China Airlines หลังจากกินข้าวเสร็จนะคะ แอร์ก็จะเดินถามว่าใครจะเอา arrival card บ้างค่ะสำหรับคนที่ไม่ได้กรอกออนไลน์มาแบบพู่ก็ขอแล้วก็กรอกบนเครื่องบินได้เลยนะคะ ขากลับเครื่องใหญ่กว่าขามานะคะ เป็นที่นั่ง 4 3 4 3 ค่ะทุกคน เราก็ได้ที่นั่งนี่นะคะ ข้างหน้านี่เลยเนี่ยดูขาเหลือเฟือ เหลือแบบ <laughs> สุดแขน แขนยืดเรียวสุดเลย
各位贵宾
เข้าห้องน้ำสะดวกเลยนะจ๊ะ
早安，这是本班机机长
ห้องน้ำก็อยู่ตรงนี้แล้วก็
周在驾舱问候大家。
ตรงนี้เลยจ้ะ
首先，请代表中华航空公司
ก็ประมาณนี้นะคะ ขากลับค่ะ
在航班确定。
Thank you
No problem.
ตอนแรกคิดไม่มีทีวีนะคะ ที่ไหนได้ นี่จ้าซ่อนอยู่ตรงนี้ ค่ะ ขึ้นมาสักพักก็เสิร์ฟเลยนะคะ อันนี้เป็นข้าวปลานะคะก็น้ำแอปเปิลประมาณนี้ แล้วก็ส่วนจานนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะทุกคน ก็นะคะ ถ้าใครกำลังหาสายการบินที่บินไปไต้หวันนะคะ พู่ก็แนะนำเลยค่ะ China Airlines นะคะ ก็คือถ้าใครจองแบบช่วงแบบราคาปกติปกติก็จะอยู่ประมาณ 9,000 ถึง 10,000 ก็คือราคาไม่แพงนะคะ แต่ว่าอย่างช่วงตอนที่พู่ไปค่ะ เป็นช่วงสงกรานต์ก็คือ flight delay ทั้งขาไปและขากลับค่ะ แต่ก็คือสายการบินเขาก็ขอโทษนะคะ ก็คือไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุนี้เนาะ แล้วก็ในส่วนเรื่องของอาหารนะคะ อาหารขาไปอะไม่ค่อยถูกปากพู่เท่าไรแต่ว่าขากลับอร่อย ไม่รู้อร่อยหรือหิวแต่ว่ากินเกลี้ยงเลย ส่วนที่นั่งก็นั่งสบายค่ะ ก็คืออย่างขากลับก็ได้ที่นั่งแบบช่วงที่แบบตรงกลางอะเนาะ พอตรงกลางเสร็จปุ๊บขาเราก็แบบยื่นยาวอะค่ะ พอยื่นยาวมันก็คือแบบโอ้โฮสบายเลยนั่งสบายหลับขากลับนี่หลับเป็นตายเลยค่ะ ก็สะดวกสบายนะคะ ก็เอาเป็นว่าก็เป็นอีกสายการบินเลือกเนาะ Full Service ที่ไม่ต้องซื้อน้ำหนักกระเป๋าเพิ่มค่ะ ก็ยังไงก็ถ้าใครได้ราคาดีก็กดจองเลยค่ะ นั่ง 3 ชั่วโมงก็มาถึงที่ไต้หวันแล้วนะคะ ก็ยังไงก็ ถ้าชอบก็ฝากกดไลก์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พู่ด้วยแล้วกันนะคะทุกคน แล้วไว้พบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย